สวัสดีครับสำหรับใครที่อยู่ในวงการ 3D Printer หรือว่าสนใจ 3D Printer เนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับแบรนด์ Bambu Lab กันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ Bambu Lab ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้มาปฏิวัติวงการ 3D Printer พอสมควรนะครับ เพราะว่าเขาทำให้มันปริ้นเร็วเสถียรแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ ใช้ง่ายก็คือมีแอปพลิเคชันนะ เราสามารถเลือกโมเดลแล้วก็สั่งงานปริ้นได้เลย ปี 2024 ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะ เกี่ยวกับตัว A1 mini แล้วก็ตัว P1S ทีนี้ในสิ้นปี 2025 เนี่ยทาง Bambu Lab ก็ได้เปิดตัว P Series ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัว P2S ตัวนี้ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็หน้าตาเหมือนตัว P1S เลยนะ ต่างกันแค่แบบสีนิดหน่อยแล้วก็การพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกัน แต่แน่นอนแหละครับว่าตัว P2S มันใหม่กว่า มันก็มีอะไรที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าหลายคนก็อาจจะตั้งคำถามนะครับว่าซื้อตัวเก่าดีไหมหรือว่าซื้อตัวใหม่ดี เพราะว่าตัวเก่าตัว P1S ตอนนี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทนะครับ ส่วนตัว P2S เนี่ยก็ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาท มันคุ้มค่ากับการอัปเกรดไหมในเมื่อแบบการพิมพ์มันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรมาก ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับว่าตัว P2S เนี่ยมีอะไรที่อัปเกรดบ้างน่าซื้อไหมโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ แต่ก็มาเริ่มที่เรื่องของทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยที่เหมือนกันก่อนนะครับก็คือเรื่องของระบบการพิมพ์ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็น 3D printer แบบมีตู้ปิดนะครับมี enclosure เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะสามารถรักษาอุณหภูมิได้ดี แล้วก็ป้องกันกลิ่น แล้วก็ป้องกันเสียงรบกวนต่างๆนะครับแล้วก็ระบบการพิมพ์ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยก็เป็นระบบ Core XY เหมือนกัน พื้นที่ Dimension ในการพิมพ์ก็เท่ากันนะครับอยู่ที่ 256 คูณ 256 คูณ 256 มิลลิเมตรแล้วก็พิมพ์ได้เร็วพอๆกันนะครับคุณภาพก็เท่าๆกัน แล้วก็รองรับระบบเก็บเส้นนะครับหรือว่าตัว AMS เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการพิมพ์เนี่ยผมลองดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าใครแบบอยากได้ตัวใหม่ P2S ที่แบบพิมพ์ดีขึ้นเนี่ย สองตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกันเรื่องของการพิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นเรามาคุยเรื่องของสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาดีกว่าว่าสิ่งที่อัปเกรดเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละอันที่อัปเกรดมาเนี่ยคุณภาพชีวิตดีขึ้นขนาดไหนนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยก็คือจอทัชสกรีนครับ ตัว P2S มาแล้วครับกับจอทัชสกรีนตัว P1S เนี่ยสิ่งที่ทรมานใจมากๆนะครับก็คือจอแล้วก็การ control ในส่วนของตัวเครื่อง เพราะว่าตัว P1S เนี่ยก็ให้มาเป็นจอ GFT แบบขาวดำนะครับแล้วก็ปุ่ม directional pad นะครับ 5 ทิศทาง เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้แต่ละทีเนี่ย มันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่ามันก็เพิ่มขั้นตอนในการใช้งานอะยุคนี้ปี 2026 แล้วทุกอย่างมันก็เป็นจอสี Touch Base กันหมดแล้วนะครับ พอเป็น Touch Screen แล้วเนี่ยใช้งานง่ายยิ่งขึ้นพอสมควรเลย อันนี้ผมให้แบบคุณภาพชีวิตเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาพอสมควรเลย เรื่อง Touch Screen เนี่ยผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับที่อัปเกรดแล้วแบบรู้สึกดีขึ้น สิ่งถัดมาที่อัปเกรดนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ผมเคยบ่นไปในคลิปรีวิวตัว P1S เหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของกล้องครับ ตัว Bambu Lab 3D Printer เนี่ยมันก็จะมีกล้องอยู่สำหรับการดูชิ้นงานนะครับว่ามันสามารถพิมพ์ได้ปกติไหมเราก็สามารถเปิดกล้องดูได้ผ่านโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าตัว P1S เนี่ยกล้องมันแบบ มันแค่ 720p อ่ะแล้วมันอัปเดตช้ามากนะครับคือกล้องแบบ 0.5 เฟรมต่อวินาที มันก็ดูได้แหละครับ มันก็พอดูชิ้นงานได้ว่าโอเคไหม แต่ว่ามันก็แบบยุคนี้แล้วอะกล้องมันกระตุกขนาดนั้น แล้วมันเป็นกล้อง 720p อะมันก็รู้สึกไม่ค่อยทันสมัย ไม่รู้สึกแบบสมควรจะเป็น Bambu Lab ที่ทุกอย่างมันจะต้องแบบใช้งานง่ายสักเท่าไหร่อะ ตัว P2S ได้อัปเกรดกล้องแล้วครับ เป็นกล้อง Full HD 1080p frame rate อยู่ที่ 30 เฟรมต่อวินาที ตอนนี้ดูในแอปเนี่ยก็ลื่นไหลนะครับ โอ้สามารถสังเกตชิ้นงานได้แบบอย่างง่ายดายนะครับ แล้วนอกจากนั้นตัวกล้องของ P2S อ่ะก็มาพร้อมกับระบบ AI นะครับที่จะตรวจเช็คว่าการพิมพ์แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยยังอยู่ในสถานะการพิมพ์ที่ปกติไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ การตรวจจับที่ทำได้เนี่ยก็จะมี start checking นะครับ ก่อนที่จะพิมพ์เนี่ยตัวเครื่องก็จะเช็คพื้นผิวก่อนว่ามันเคลียร์ไหมพร้อมที่จะพิมพ์ไหมนะครับ หรือว่ามีของอะไรวางอยู่หรือเปล่า Spaghetti detection นะครับ ดูว่าการพิมพ์เนี่ยมันออกมาเป็นขุยหรือเปล่า Nozzle Clumping นะครับ ก็ดูว่าหัวพิมพ์เนี่ยมันพิมพ์ออกมาปกติ หรือว่ามันมีแบบเป็นก้อนๆติดหรือเปล่า แล้วก็ Purge Chute Jam นะครับ ดูที่ช่องทิ้ง filament ว่ามันยังสามารถใช้งานได้ปกติดีหรือเปล่า หรือว่ามันติดนะครับ เรื่อง AI ที่ใส่มาเนี่ยผมว่ามันก็เข้าท่านะ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องมาคอยมอนิเตอร์คอยดูในแอปตลอดแล้วว่าการพิมพ์เนี่ยมันปกติดีไหมนะครับ ก็เหมือนจะมี AI มาช่วยเราเตือนนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เราอุ่นใจในการพิมพ์มากยิ่งขึ้น เรื่องถัดมานะครับที่มีการอัปเกรดแล้วผมคิดว่าเป็นการอัปเกรดใหญ่เช่นกันก็คือเรื่องของหัวพิมพ์ครับ ตัวหัวพิมพ์ของรุ่น P2S เนี่ยก็ได้รับการอัปเกรดนะครับเป็นแบบ Quick Release ก็คือสามารถเปลี่ยนได้แบบในเวลาอันรวดเร็วนะครับ 30 วิเนี่ยก็สามารถถอดเปลี่ยนได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆนะครับ หัวพิมพ์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นหัวพิมพ์แบบเดียวกับในรุ่นพี่อย่างตัว H2D กับ H2S นะครับสามารถใช้ร่วมกันได้ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์ในการดึงเส้นนะครับก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน จากรุ่นเดิม P1S เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์แบบ Stepper Motor ธรรมดา แต่ว่าในตัว P2S เนี่ยก็จะใช้มอเตอร์แบบ PMSM Servo Motor ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยในส่วนของแรงในการดึงเส้นให้สามารถดึงได้แรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างในส่วนของหัวพิมพ์ที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาก็คือพัดลมในการ cooling ชิ้นงานนะครับ ตัว P2S เนี่ยก็ได้พัดลมที่ใหญ่ขึ้นแรงขึ้นนะครับ ก็ทำให้การ cooling ชิ้นงานเนี่ยทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับที่มีการอัปเกรดในหลายจุดเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว chamber นะครับหรือว่าในส่วนของพื้นที่ในการพิมพ์ในกล่องตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่มีการอัปเกรดเนี่ยก็คือตัว LED ในการส่องสว่างตัว chamber ครับตัว P2S LED สว่างขึ้น แค่นี้ก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยครับ เพราะว่าตัว P1S เนี่ย LED มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่อ่ะมันค่อนข้างมืดเลย แล้วก็จะมีการอัปเกรดในส่วนของ Filament Cutter นะครับหรือว่าตัวตัดเส้น ตัวตัดเส้นเนี่ยก็คือในหัวพิมพ์ของตัว Bambu Lab อ่ะมันจะมีกลไกในการตัดเส้นอยู่ ตัดเส้นเนี่ยก็ตอนที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนสีเนี่ย มันก็จะตัดตรงหัวพิมพ์แล้วมันก็จะดึงเส้นกลับไป แล้วก็เอาเส้นใหม่มาใส่แบบนี้นะครับ มันก็จะใช้ตัวตัดเส้นที่มันอยู่ในหัวพิมพ์ แต่ทีนี้กลไกในการตัดเส้นเนี่ยมันเป็น mechanical ล้วนๆนะครับ ก็คือด้านข้างของหัวพิมพ์อ่ะมันจะเป็นเหมือนคันโยกอยู่ที่พอกดลงไปอ่ะมันก็จะเป็นการตัดเส้นด้านใน ตอนจะตัดเส้นเนี่ยตัวเครื่องมันก็จะทำการตัดโดยอัตโนมัตินะครับ โดยการเลื่อนหัวพิมพ์ ไปกดที่ตรงข้างๆ ที่มันจะเป็นติ่งๆยื่นออกมานะครับสำหรับตัว P1S แต่ทีนี้เนี่ยการที่ตัวเครื่องอ่ะมันมีติ่งยื่นออกมานิดนึงอ่ะมันทำให้พื้นที่ในการพิมพ์อ่ะลดลงไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าดูในโปรแกรม Slicer เนี่ยก็จะเห็นว่ามุมด้านซ้ายล่างเนี่ยตรงนี้มันจะไม่สามารถพิมพ์ได้นะ ซึ่งสำหรับการอัปเกรดเนี่ยก็คือตัว P2S อ่ะจะไม่มีข้อจำกัดในส่วนนี้แล้วครับ ก็คือตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเดือยเหรอเดือยหรือว่าติ่งที่มันยื่นออกมาในการให้ตัวคันโยกอ่ะมันไปกดอ่ะตอนนี้มันสามารถพับเก็บได้ แล้วทุกอย่างเนี่ยก็คือเป็น mechanical ล้วนๆนะครับ ตอนที่คันโยกมันเด้งออกมาเนี่ยก็คือว่าตัวหัวพิมพ์นะครับมันจะไปดันข้างหลัง พอมันไปดันเสร็จแล้วเนี่ยคันโยกมันก็จะเด้งออกมา พอเสร็จแล้วหลังจากที่ตัวหัวพิมพ์เนี่ยตัด filament เสร็จเรียบร้อย มันก็เอาตัวแกนเนี่ยไปดันตัวคันโยกตรงนี้นะครับ มันก็พับเก็บแล้ว ผมว่านี่มันเป็นการออกแบบที่มัน overkill มากๆอ่ะ ใช้ทุกอย่างเป็น mechanical action หมด คือถ้าแบบออกแบบแบบง่ายๆนะ ก็คือติด servo สักตัวหนึ่งให้มันสามารถยืดแล้วก็หดได้แบบนี้นะครับ แต่ว่านี้ก็คือ mechanical ล้วนๆอ่ะ เออ เจ๋งมาก ยอมใจในการออกแบบอะไรที่มันเป็น mechanic ของเขานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็น mechanic เหมือนกันเนี่ยก็คือตัวตัดเส้นตัวปาดเส้นครับ ที่เวลาตัวหัวพิมพ์มัน purge หรือว่าล้างตัวหัวเนี่ย มันก็จะมีตัวเส้นนะครับ เศษที่มันยังติดอยู่ที่หัวพิมพ์ ตอนนี้เนี่ยตัว P2S ก็ใช้แบบเดียวกับตัวรุ่น A1 Series นะครับ ก็คือจะเป็นแบบตัวปาดแทนนะ พอตัวหัวพิมพ์มันเลื่อนไปข้างหลังเนี่ย มันก็จะไปชนกับตัวคันโยกนะครับ แล้วมันก็จะปาดตัวเส้นที่มันค้างอยู่ตรงหัวพิมพ์ พอได้ตัวปาดเส้นแบบใหม่เนี่ยก็ทำให้ปัญหาที่ผมเจอในรุ่น P1S นะครับ ก็คือเวลาที่มันทำความสะอาดหัวพิมพ์เนี่ย มันอาจจะมีเศษเส้น filament ที่มันยังทำความสะอาดไม่ออกไม่หมดนะครับในรุ่น P2S เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นแล้วครับ เพราะว่าที่ผมลองกับรุ่น A1 Series เนี่ยผมก็ไม่ได้เจอปัญหาในส่วนนั้น ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอัปเกรดที่ดีครับ แล้วก็อีกอย่างที่ตัว Chamber เนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมาก็คือในเรื่องของระบบระบายอากาศครับ ตัว P2S เนี่ยจะได้การระบายอากาศใหม่เป็นแบบ Active Cooling Chamber ก็คือว่าถ้าเราต้องการให้อุณหภูมิด้านในเนี่ยเย็นนะครับ ตัวระบบเนี่ยมันก็จะทำการดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาที่ด้านในนะครับในตัว Chamber แต่ถ้าเราอยากจะกักเก็บอุณหภูมิในตัว Chamber นะครับให้มีอุณหภูมิที่สูงเนี่ยเราก็สามารถเปิดเป็นโหมด Heat ได้ พอเปิดโหมด Heat เนี่ยตัวเครื่องก็จะไม่ใช้อากาศจากข้างนอกเข้าไปไหลเวียนด้านในนะครับ เพราะว่าในตัว P2S เนี่ยมันจะมี flap อยู่ครับที่สำหรับการเปิดปิดอากาศที่เข้ามาจากภายนอก ถ้าเกิดว่าเราต้องการ cooling เนี่ยตัว flap ตัวนี้เนี่ยก็จะเปิดนะครับรับอากาศจากข้างนอกเข้ามา แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการ cooling เราต้องการ heat นะครับ มันก็จะปิด flap อากาศจากภายนอก แล้วก็ใช้อากาศหมุนเวียนด้านใน chamber นะครับ เป็นอากาศร้อน แล้วก็อากาศที่มันไหลวนอยู่ในตัวเครื่องเนี่ย มันก็จะผ่านตัว charcoal filter นะครับ ฟิลเตอร์ถ่านที่จะช่วยลดพวกกลิ่น แล้วก็สารระเหยต่างๆ ตัว charcoal filter ที่ให้มาในรุ่น P2S เนี่ยก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ใหญ่กว่าตัวรุ่น P1S เยอะเลยครับ ถัดไปครับก็จะเป็นเรื่องของเสียงของตัว 3D printer ตัว P2S เนี่ยมีเสียงที่เบาลงครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เงียบจนแบบว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องทำงานนะ มันก็ยังมีเสียงของพัดลมที่ต้องระบายอากาศ ต้องทำ cooling part นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเสียงที่แบบค่อนข้างดังอยู่ แต่ว่าเสียงที่มันลดลงมาเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเสียงของตัวมอเตอร์ stepper นะครับ ถ้าแบบว่าใครเคยใช้ตัวมอเตอร์ stepper หรือว่าตัวปรินเตอร์เนี่ยก็จะรู้นะครับว่ามันจะมีเสียงแบบวืดวาดวืดวาดที่แบบบางทีมันน่ารำคาญนะตอนที่มอเตอร์มันขยับ ตัว P2S เนี่ยเสียงของตัวมอเตอร์ stepper เนี่ยเบาลงครับ เบาจนแบบผมแทบจะไม่ได้ยินเสียงของตัวมอเตอร์ stepper แล้วอะแล้วก็ตัว P2S จะมีการเปลี่ยนวัสดุของรางของแกน X P1S เนี่ยจะใช้เป็นรางที่เป็นท่อคาร์บอนไฟเบอร์ ส่วน P2S เปลี่ยนมาเป็นท่อสแตนเลส มันจะไม่มีเสียงขูดขีดเหมือนท่อคาร์บอนไฟเบอร์แล้ว แล้วก็ไม่ต้อง maintenance เหมือนท่อคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเดี๋ยวลองไปฟังเทียบกันดูนะระหว่างตัว P1S กับ P2S แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการอัปเกรดเล็กๆ น้อยๆนะครับที่ทำให้ตัว Bambu Lab P Series อ่ะมันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับ มันดียิ่งขึ้น ก็จะมีในเรื่องของตัว feed ยางนะครับที่ตัว P2S เนี่ยเขาจะมีการเสริมตัว feed ยางที่มันเป็นยางที่ค่อนข้างซับแรงสั่นสะเทือน ซับแรงกระแทกนะ ตอนที่แบบเครื่องมันทำงานแรงๆอ่ะโอ้ถ้าใครเคยใช้ Bambu Lab จะรู้นะครับว่าเครื่องจะสั่นแรงมาก ถ้าแบบว่าโต๊ะไม่แข็งแรงเนี่ยโต๊ะสั่นทั้งโต๊ะนะครับตัว P2S เนี่ยมันก็มี feed ยางตรงนี้ที่แบบ ช่วยซับแรงพอสมควรนะครับ แรงสั่นสะเทือนต่างๆ ตอนพิมพ์เนี่ยมันก็จะส่งมาถึงโต๊ะน้อยลงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของฐานด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ที่เวลาที่พิมพ์3D print เนี่ยมันก็จะมีเศษพลาสติกต่างๆอ่ะหล่นลงมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ ตัว P1S เนี่ยผมก็เอาพวกเครื่องดูดฝุ่นนะครับมาดูดออกเพราะว่ามันไม่สามารถหยิบออกมาได้นะ เพราะว่ามันจะติด เขาเรียกว่าอะไรอะธรณีประตูเออมันก็จะมีstep ตรงนี้นะครับทำให้แบบผมไม่สามารถโกยแล้วก็หยิบมันออกมาได้ แต่ว่าสำหรับตัว P2S เนี่ยเขาก็มีการอัปเกรดใหม่นะครับให้มันเป็นแบบ slope ตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถกวาดหรือว่าโกยพวกเศษผงเศษพลาสติกต่างๆ ที่มันหลงเหลือเนี่ยออกมาแบบง่ายดายยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเกรดเล็กๆ น้อยๆนะที่แบบถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆแต่มันก็ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ใช้งานอะดียิ่งขึ้นครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเกรดของตัว P2S ที่ผมคิดว่ามัน significant มันมีค่าสำหรับผม ต่อไปครับพอมีตัว Bambu Lab P Series แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าต้องมาคู่กันเลยเนี่ยก็คือจะเป็นระบบ AMS นะครับหรือว่าตัว Automatic Material System ที่มันจะช่วยเลือกตัว filament นะครับเราอยากได้สีอะไร Material อะไรเนี่ยเราก็สามารถกดตั้งค่าในโปรแกรม แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะดึง filament ดึงพลาสติกที่ถูกต้องมาให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นสาเหตุรองของผม สาเหตุหลักจริงๆที่ผมใช้ตัว AMS เลยเนี่ยก็คือป้องกันไม่ให้ความชื้นเนี่ยเข้าไปที่เส้นครับ ตัว AMS เนี่ยถึงจะเป็นกล่องปิดอากาศเข้าไม่ได้ แต่ว่าถ้าอยากให้ความชื้นมันลดลงเนี่ยเราก็จะต้องใส่ซิลิก้าเจล แต่สำหรับ AMS รุ่นใหม่ที่เป็นตัว AMS 2 Pro เนี่ยมันจะมีตัว drying หรือว่าตัวในการที่อบ filament ให้ตัว filament เนี่ยแห้งในตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าความชื้นมันเยอะเราก็สามารถมากดในตัวหน้าจอได้เลยว่าแบบทำให้ตัว filament มันแห้งหน่อยนะ ตรงนี้เนี่ยผมชอบมากๆ เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบใช้ซิลิก้าเจลเท่าไหร่ เพราะว่าซิลิก้าเจลพอใช้ไปสักพักเนี่ยความสามารถในการดูดความชื้นมันจะลดลง เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ หรือว่าเอาไปตากแดดเพื่อให้ความชื้นเนี่ยมันระเหยออก แล้วก็ AMS 2 Pro เนี่ยก็จะ maintenance ง่ายขึ้นนะครับ เรื่อง maintenance เนี่ยผมก็บ่นไปกับตัว AMS ตัว Original เหมือนกันว่า เวลาที่เส้นมันหักข้างในนะครับ มันแกะออกมาค่อนข้างยาก มันก็จะต้องยกทุกอย่างออกมาหมดนะครับ ถึงจะเข้าถึงตัวท่อ PTFE แล้วก็สามารถเอาเส้นที่มันคงค้างอยู่เนี่ยออกมาได้ แต่ว่าตัว AMS 2 เนี่ยเราสามารถเข้าถึงตัวท่อ PTFE ได้เลยนะครับ แล้วเราสามารถดึงท่อออกมาได้แบบง่ายมากๆ ท่อด้านหลังก็เช่นกันนะครับ เราสามารถกดปุ่มแล้วก็ดึงตัวท่อออกมาได้เลย ชีวิตง่ายขึ้นเยอะนะครับทำแบบนี้ตั้งแต่รุ่นแรกก็จบ หรือว่าเขากลัวรุ่น 2 ขายไม่ได้ก็เลยทำให้รุ่นแรกอ่ะมันใช้ยากๆหน่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องที่ feed เส้นตัว AMS 1 เนี่ยมันจะค่อนข้างมีปัญหาก็คือพอใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้ช่องตรงเนี้ยมันจะสึกนะครับ แล้วก็แบบเป็นรอย filament วิ่งเลย เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนต้อง maintenance บ่อยนะครับ แต่ว่าตัว AMS 2 Pro เนี่ยผมเห็นว่าเหมือนเขาจะมีการเปลี่ยนวัสดุนะครับในส่วนของช่องที่เรา feed filament เข้าไปทำให้พอใช้งานไปแล้วเนี่ยมันน่าจะใช้งานได้ยาวนานขึ้นโดยที่มันสึกน้อยลงนะครับอ๋อแล้วผมลืมบอกว่าตัว AMS 2 Pro เนี่ยไม่ได้ใช้ได้แค่ตัว P2S เท่านั้นนะ ตัว P1S หรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้งานตัว AMS รุ่น 2 Pro ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาครับสำหรับตัว AMS 2 Pro ทีนี้มาถึงคำถามที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือซื้อรุ่นไหนดีระหว่าง P1S กับ P2S คือผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหา 3D printer ที่เป็นเครื่องแรกของคุณ หรือว่าเป็นเครื่องแรกของ Bambu Lab นะครับ ผมก็แนะนำให้มาตัว P2S เลย เพราะว่าคุณก็จะได้คุณภาพชีวิตที่ดีกว่านะ หลักๆเนี่ยก็คือมีหน้าจอมันก็ทำให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับ อย่างเช่นถ้าตอนเครื่องมี Error อะไรบางอย่างเนี่ยตัว P1S อ่ะมันจะแสดงแค่ Error Code แล้วเราก็ต้องเอา Error Code อ่ะไปหาเอานะครับว่ามัน Error อะไรวะ แต่ว่าตัว P2S เนี่ยมันก็ report ออกมาเลยนะครับว่ามัน Error อะไร มันคืออะไรตรงไหนมีปัญหานะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่เพิ่งมา Bambu Lab ครั้งแรกหรือว่าP Series ครั้งแรกเนี่ยก็ P2S ไปเลย ส่วน P1S เนี่ยผมว่ามันก็ยังน่าเล่น ถ้าเกิดว่าคุณมองในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นหลัก แล้วคุณต้องการทำเป็น print farm นะครับ คุณมีความเชี่ยวชาญในการใช้ 3D printer หรือว่า Bambu Lab มาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ก็ตัว P1S เนี่ยก็ยังน่าสนใจอยู่ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องของการพิมพ์คุณภาพต่างๆเนี่ยมันแทบไม่ต่างกันเลย เรียกว่ามันไม่ต่างกันเลยแล้วกัน อันนี้ก็ไปลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะตอนนี้เนี่ยผมใช้ทั้ง 2 เครื่องเลยครับ ทั้งตัว P1S แล้วก็ P2S ซึ่งสำหรับ P1S เนี่ยผมก็มีการอัปเกรดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่ทำให้คุณภาพชีวิตในการใช้งานเนี่ยมันดียิ่งขึ้น อย่างแรกเลยครับก็คือเรื่องของหน้าจอ หน้าจออย่างที่บอกไปอ่ะมันอาจจะใช้ยากนะครับ ผมก็เลยอัปเกรดหน้าจอติดหน้าจอเพิ่มขึ้นไป ตัวหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นของ Big Q ชื่อว่าตัว Panda Touch ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Third Party นะครับที่ทำมาสำหรับการควบคุมตัว Bambu Lab P1S การ control ตัวเครื่องทั้งหมดรวมถึงเลือกตัว filament เลือกไฟล์ในการปริ้นเนี่ยก็สามารถทำผ่านหน้าจอได้เลย อันนี้เนี่ยทำให้ตัว P1S สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นพอสมควรเลย แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ LED นะครับที่ผมอัปเกรดกับตัว P1S อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัว P2S เนี่ยเขามีการอัปเกรดตัวไฟ LED ใน Chamber ให้มันสว่างขึ้น เพราะว่าในตัว P1S อ่ะLED มันไม่ค่อยสว่างนะครับ ผมก็เลยทำการอัปเกรดนะติดตัว Panda Lux ซึ่งก็จะเป็นแถบ LED นะครับ เราสามารถติดเข้าไปที่เฟรมของตัวเครื่องได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็ก หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เสียบสายนะครับ ทุกอย่างก็เป็น plug and play เสียบเสร็จก็พร้อมใช้งานนะครับ ไฟในตัว Chamber เนี่ยก็สว่างขึ้นเยอะ แล้วก็อันนี้อาจจะไม่ใช่การอัปเกรดเครื่องโดยตรงนะครับ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ผมใช้เหมือนกันก็คือจะเป็นตัว Build Plate นะครับจากทาง Big Q ตัวนี้ก็จะเป็น Build Plate Cryo Grip พื้นผิวของ Build Plate ตัวนี้เนี่ยมันก็จะด้านๆกึ่งหยาบนะครับ ตัว texture ของมันอ่ะจะน้อยกว่าตัว Bambu Lab Texture PEI Plate นะครับ ตัวนี้มันจะเรียบกว่า แต่ก็ไม่ได้เรียบจนแบบเรียบเนียนเลยนะ มันก็ยังมี texture แบบเล็กๆ น้อยๆอยู่ ผมว่าตัวนี้กำลังดีปริ้นง่าย แล้วก็ที่ผมชอบเลยก็คือส่วนที่เป็นที่จับนะครับ ที่เขาทำมาค่อนข้างใหญ่ทำให้ตอนที่ยกออกมาจากฐานเนี่ยมันสามารถยกได้ง่ายนะ ขอบของตัว Bambu Lab ที่มันเป็นที่ยกอ่ะมันจะไม่ได้ลึกมากนะครับทำให้บางทีดึงขึ้นมาเนี่ยอาจจะดึงยากหน่อย ทีนี้ก็มาสรุปกันนะครับว่าสำหรับตัว Bambu Lab P2S เนี่ยผมคิดว่ามัน perfect หรือยัง คือส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ปริ้นอะไรที่มันซับซ้อนมากนะ ตั้งแต่ P1S เนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการพิมพ์สักเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็พิมพ์แต่พวกกล่องนะครับ พวกรูปทรงเลขาคณิตที่มันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมาก แต่พอตัว P2S มันมีตัวกล้องที่เป็น AI เพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ทำให้อุ่นใจในส่วนนี้มากยิ่งขึ้น เรื่องการพิมพ์เนี่ยผมก็เลยไม่มีปัญหาใดๆเลยนะ ทั้งตัว P1S แล้วก็ P2S ทำงานได้แบบเสถียรมากๆ ส่วนเรื่องที่อาจจะเป็นประเด็นนิดหน่อยเนี่ยก็คือเรื่องของระบบระบายอากาศของตัว P2S ตรงนี้เนี่ยต้องเท้าความกลับไปก่อนว่าตัว P1S เนี่ยสิ่งที่ผมได้อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระบบระบายอากาศ ที่ผมจะต่อท่อจากหลังเครื่องนะครับออกไปนอกบ้าน ไม่ว่าจะปริ้นอะไรเนี่ยมันก็จะถูกดูดอากาศออกไปนอกบ้านนะครับ มันก็จะไม่มีกลิ่นพลาสติกในบ้าน ส่วนสำหรับ P2S เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันก็จะมีโหมดการทำงานของตัวActive Chamber เนี่ยสองแบบก็คือแบบที่ดูดอากาศเข้า แล้วก็แบบที่อากาศวนอยู่ด้านใน ตอน heating ที่อากาศหมุนอยู่ในเครื่องอ่ะอันนี้ไม่มีประเด็นอะไร แต่ว่าตอนที่ดูดอากาศเข้าในโหมด cooling อ่ะแล้วอากาศออกอ่ะมันไปออกที่ไหนครับ มันก็ออกทุกที่อะครับที่มันเป็นช่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านใต้ อากาศก็ออกได้หมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเปิดโหมด cooling เนี่ยพวกกลิ่นต่างๆเนี่ยมันก็ไหลออกไปในห้องนะครับ คุณก็อาจจะได้กลิ่นพวกพลาสติกอะไรอย่างนี้บ้างนิดหน่อย แล้วก็รุ่น P2S เนี่ยมันจะไม่มีช่องต่อท่อระบายอากาศอันใหญ่ๆนะครับที่ผมทำกับรุ่น P1S ตัว P2S เนี่ยจะไม่มีช่องนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะดูดอากาศออกไปนอกห้องเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องหาวิธีใหม่เหรออาจจะเป็นช่องอีกด้านหนึ่งนะครับที่มันพอจะติดตัวท่อได้ แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นต่างประเทศทำเลยเนี่ยก็คือเอาสว่านเจาะที่ตัวเครื่องเลยครับ เจาะตรงหลัง charcoal filter แล้วก็ให้อากาศเนี่ยมันผ่านตัว charcoal filter แล้วก็ออกไปด้านหลังของตัวเครื่อง ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเปิดในโหมด cooling แล้วเขาทำให้อากาศเนี่ยมันไหลผ่านตัว filter charcoal filter ก่อนที่จะออกไปด้านนอกของตัวเครื่องเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเข้าท่ากว่านะ อัปเดตสำหรับปัญหานี้นะครับ ทาง Bambu Lab เนี่ยก็ได้ทำการจำหน่ายตัวชุด kit นะครับสำหรับการระบายอากาศจากข้างในตัวเครื่องออกมาข้างนอก แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ฝาหลังมันไม่มีรู เพราะฉะนั้นฝาหลังใหม่มาแล้วครับ มีรูมาให้เจาะมาเรียบร้อยสำหรับการติดพัดลม ส่วนใครไม่อยากเปลี่ยนฝาหลังใหม่นะครับก็สามารถใช้รูเล็กๆด้านขวามือได้ แล้วก็หลังจากติดตั้งตัวชุด kit เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถควบคุมพัดลมสำหรับดูดอากาศออกไปภายนอกเนี่ยผ่าน interface ของตัวเครื่องได้ครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวทำความสะอาดหัวพิมพ์หรือว่าตัวปาดเส้นนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีการใช้ดีไซน์ที่เหมือนกับรุ่น A1 Series แต่ก็ยังมีบางครั้งนะครับที่พอผมมาดูตอนเริ่มพิมพ์แล้วเนี่ยผมยังเห็นพวกเศษพลาสติกที่มันมาหล่นอยู่บน build plate อยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ยังต้อง มาดูก่อนนะครับว่าตอนที่ start ตัวการพิมพ์เนี่ย build plate มันจะเคลียร์นะครับไม่มีเศษพลาสติกอะไรที่มันหล่นอยู่ เรียกได้ว่า reliable กว่าเดิมแล้วกันแต่ว่ายังไม่ perfect ครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ 3D printer ของ Bambu Lab อยากจะเช็คราคาล่าสุด ก็สามารถติดต่อได้ที่ทาง Siam Reprap นะครับ Siam Reprap เนี่ยก็จะเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่าย 3D printer Bambu Lab อย่างเป็นทางการในประเทศไทย มีประกันแน่นอนนะครับ สามารถเคลมได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ผมไม่อยากให้ใช้เครื่องต่างประเทศเนี่ย ก็คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าพลาดไปซื้อเครื่องจีนมาเนี่ยก็จะถูกล็อกนะครับไม่สามารถใช้งานนอกโซนจีนได้ เดี๋ยวนี้ราคาในไทยเนี่ยค่อนข้างดีแล้วครับ ก็แนะนำให้สั่งจากผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการดีกว่า และแน่นอนนะครับว่าทั้งตัว P1S แล้วก็ P2S ของผมเนี่ยก็มาจากทาง Siam Reprap ถ้าใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดได้จากตัว pop-up ที่ขึ้นมา หรือว่าลิงก์ในคำบรรยายก็ได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah.